เออคิดอะไรวะ คิดอะไรอยู่วะ
ไอหัวกูคิดได้เรื่องจากอะไร
<laughs> เลือดจัดอะไรวะ อ่ะ ไอ้เหี้ยวันว่าง
ทำไมระบบฮอนไคมาดีเนาะตัวตัวละครไหนไม่มีวันเกิดมีคัตซีนให้เลยเฮีย
ๆไอ้เหี้ยคือคำถามคือวันนี้เรามานั่งทำอะไรกัน
นั่นสิ
เออมานั่งคุยโง่ๆ
กูเล่นสามเกมพร้อมกันนี่
มาจิเชียเลส
เว้ย
ฮะ
ว้าวมาดิเจเลสว้าวว้าว
เข้ามายังอ่ะ
เขาบอกตบมือข้างเดียวไม่ดังใช่ไหม ฮัลโหล
อีดังกว่า
มึงมือข้างตัวหัวเพื่อนอ่ะ
เออ
เออตบหัวเพื่อนดังกว่าเออตบหัวเพื่อนล้นๆนั่นแหละดังกว่าเยอะ
นั่นแหละ ดังเลยอะปัง
ปัง
มึงเอาเพื่อนที่แบบเวลาแบบจะปิดเทอมอ่ะแล้วไม่เขารับไปกิจอ่ะแล้วมันไอ้พวกเหี้ยนั่นทำเหี้ยอะไรตัดตัดตัดหัวร้านกันเยอะเว้ย
เพื่ออะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้
กูคนหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย
เพื่อ
I don't know how
มันเท่
เพื่ออะไร
เหี้ยเอะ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 
ตอบกูที่
เอ้ยมีคนเอากูมีคนเอากูช่วยด้วย
เอาตึ๊ดเอาตึ๊ดมึงนี่มันเอาตึ๊ดมึงนี่
มึงเล่นอะไรวะมึงเล่นอะไรวะ
มันวิ่งหนีกูไปแล้ว
ว้าว
มึงแต่งตัวน่าเกลียด
หนีเลยเหรอ
น่าเกลียดไอ้วิ่งหนี
ทำไมเสียงมันดูแปลกๆวะไอ้ยูนี่
ผีอายวิ่งหนี
มันก็มาเลย
I don't know how
อย่าบูลลี่คนนะ
โอ้รู้สึกปวด
หยุดนะ
อย่าเบอร์รี่ก่อนนะ
ไอ้อย่าบูลลี่คนนะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยเก
เขาจะตายแล้วนะหยุดนะ
เก
จะกลับดูวัน
หยุดนะ
แล้วแล้วแล้วลิงได้ไปไหนนะลิงมินเนี่ยลิงมินเนี่ยลิง
มีนโดนมีนกำลังเซ็กกับบล็อกฟุตอยู่
มิน ลิงมิน
มึงตายนะ
เฮ้ยกูรู้สึกว่าทางนี้เนี่ยมีคนเงียบหรือ
อย่างเงี้ยอะไรเนี่ย
อี เอ มา
เงี่ยงมันเงี่ยง
มันเงียบ
มึงทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ขอ
ทำงั้นแหละ
กูแดกผลโมจิอยู่อะเคยแดกละ
ทำงั้นแหละ
ไหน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  I don't know how เจ็ดเจ็ดที่มี comeback โมจิอะ
เย็ดตูด
เฮ้ยไอ้เหี้ยบิดไอ้สัตว์กู skill ไม่ทัน ไอ้เหี้ยมึงสวนกูได้นะ
ส่วนได้จะไม่ทำ
กูนั่งเล่นหลายเกมพร้อมกันเดี๋ยวเหี้ย เออเออเออ
เออ เอาไม่ฮ่าฮ่าฮ่าเออเออเออลูกพี่เอาไปเออจะเข้ามานะ
พี่มินมึงเข้ามาดินั่นน่ะอะไรนะ
กำลังมาเลย ขอถือ
อย่าเข้ามันนะ
พี่มินมึงก็เข้ามาดินั่นน่ะ วาย บี เอ อะเข้ามาดิ
ได้มาเชียร์เลยเหรอ
เออ บอกงี้
เออทำไมเสียงเอซาก้าเวอร์
โอ้ยแป๊บนึงมึงดูนี่ดิแบบโอ้โหชัด
อะไรนะ
อ๋อ
แบบน้ำน้ำคำแม่งไหลเต็มเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ฮัลโหล เกมกูแหลกมากพอกูเปิดเปิดหลายเกมพร้อมกันกูออก Roblox ก่อน
นี่ต้องเปิดนี่ชายชาตรีเขาทำแบบนี้
กำลังเข้าไอ บี เอ จากกัน
เขาเปิด Roblox กับ จี ที เอ แล้วก็ ไฟว์ เอ็ม ไฟว์ เอ็ม เสร็จแล้วก็มา นี่ ชายชาตรีเขาทำกัน
เอ้ย ยังจะตี
สักพักเสียงเงียบไปเลย
ตุ่ม
I don't know how to.
ไอ้เหี้ยออกเกมหนีแล้วอะ